สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้พี่บัวมีโอกาสได้มาเที่ยวในเมืองค่ะ เมืองตัวเมืองในกลางใจเมืองตรงที่พี่บัวอยู่นะคะ นี่ก็สิเป็นบริเวณที่ว่าคนมานั่งพักผ่อนและมาเดินเที่ยวกันมากๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตรงนี้แล้วก็วันอังคารกับวันศุกร์สิมีตลาดนัดนะคะเพื่อนๆ สิมีตลาดนัดทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะเพื่อนๆค่ะ ที่รักก็พามาค่ะ นี่คุณที่รักนะชัส นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายยานะคะเพื่อนๆ นี่เป็นร้านขายยาค่ะ อันนี้จะเป็นถนนคนเดินนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มันเป็นตอนเวลาบ่ายนะคะ ก็บ่ค่อยจะมีคนเท่าใด